อ่ะ มัดรวมกันให้หมดเลยค่ะ ข่าวเนี่ยจะชอบมาตอนดึกๆนะคะ แล้วกว่าจะมารวมแล้วกว่าจะมาทำอัปเดตรวมกันทั้งหมดให้ทุกคน พยายามให้เรียลไทม์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างที่บอกกันนะคะ คนถามมาเรื่องโรดริโก้โอเควันนี้ทำให้แล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันมีสถานการณ์เรื่องดาร์วินนูนเยส อเล็กซานเดอร์ อีซัก และอูโก เอกิติเก้นะคะ มารวมกันทั้งหมดในคลิปนี้ค่ะ เปิดมาก่อนเลย มันมีเรื่อง breaking news ขึ้นมาค่ะ อันนี้จากคุณเดวิดลินส์นะคะ ก็เขาบอกว่าดาร์วินนูนเยสยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมจากซาอุดิอาระเบียกำลังจับตามองค่ะ เขาบอกว่าข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ และเขารู้ว่าโอกาสกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของปลายตลาดค่ะ ก็สอดคล้องกันกับรายงานของทางฝั่งอเมริกาใต้นะคะ ที่บอกว่าดาร์วินเริ่มเปิดใจต่อการย้ายทีม ถ้าได้รับการการันตีบทบาทหลักและค่าเหนื่อยที่มีมูลค่าสูง วันนี้รับกับลิเวอร์พูลที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันก็เป็นระดับที่ไม่ได้สูงมากนักถ้าเกิดเราเทียบกันในตำแหน่งกองหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แม้นักเตะยังอยู่ในแผนของอาร์เนอร์นะคะ คือเขาพร้อมปรับถ้าในกรณีไม่ได้ย้าย แต่ถ้าข้อเสนอ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์พร้อมพิจารณาค่ะเพื่อเป็นทุนหนุนเสริมในการเสริมแนวรุกที่มีความหลากหลายมากกว่าเดิม ทีนี้หลายคนบอกว่าประทับใจใช่ไหมคะว่าในเกม Pre-season เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทำไมลิเวอร์พูลยังไม่ปิดโอกาสในการย้ายของดาร์วินนูนเยส นั่นก็คือว่ายิงได้เพียง เจ็ด ประตูจาก สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถือว่าต่ำกว่าความคาดหวังออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้นนะคะ แล้วอาร์เนอร์ก็เลือกใช้หลุยส์ดีอาร์สค่ะ เป็น false nine เหมือนที่เราได้เห็นกันในโมเดลซีซั่นที่ผ่านมา และปรากฏว่าก็ดูจะเข้ากับระบบได้มากกว่า นอกจากนั้นอยู่กับทีมมา สาม ฤดูกาลเนี่ย เอ่อ มันมีเรื่องมาว่าบอร์ดหลังบ้านมองเห็นว่ามันเพียงพอแล้วนี้จาก The Athletic นะคะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายทีมของนูนเยสในซัมเมอร์นี้ มันดูเหมือนกลายจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องจับตาดูซาอุดิอาระเบียก็คืออัลฮิลาลเนาะ แล้วก็รวมถึงนาโปลี วันนี้มันดูเงียบๆ แต่ว่าเชื่อว่าอาจจะกลับไปร่างข้อเสนอใหม่แล้วก็กลับมาคุยกับลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ เชื่อกันว่าอันนี้ทาง The Athletic บอกว่าถ้าสัก หกสิบ ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลน่าจะพอใจแล้วค่ะ แล้วจะเป็นทุนในการไปอัปเกรดตำแหน่งกองหน้าด้วย ส่วนคุณเดวิดลินส์ก็บอกว่าเขาจะแปลกใจมากๆ ถ้ายังเห็นดาร์วินนูนเยสอยู่ในทีมต่อในช่วงเดือนสิงหาคม อือหือ ยังยังมองเหมือนกันอยู่ว่าดาร์วินนูนเยสจะไม่ได้ไปต่อ ทีนี้ไปดูดีลอเล็กซานเดอร์อิซักกันหน่อย คืออย่างนี้อิซักเนี่ย ณ วันนี้ไม่ได้ดูมีข่าวกับลิเวอร์พูลใช่ไหมคะ แต่มันมี Talk of the Town ที่ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่นิวคาสเซิลเนี่ยอุ่นเครื่องเจอกับเซลติกแล้วแพ้ไปแบบขาดลอยศูนย์ประตูต่อสี่ เพราะว่าเท่าที่ยุ้ยพอดู แล้วเนี่ยก็ดูตุปัตตุเป๋อยู่เหมือนกันเหมือนยังไม่เข้าทรงและมีตำแหน่งสักอย่างน้อยสัก สามสี่ ตำแหน่งที่จะต้องเสริมกันหน้าเป้าก็ต้องมาเหมือนกันกองหลังฝั่งขวาแล้วก็ตำแหน่งตัวผู้รักษาประตูอันนี้ก็ก็เห็นหลักๆเลยว่าก็คงต้องเติมอย่างน้อยๆใน สามสี่ ตำแหน่งไปดูกันในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานเนี่ยค่ะมันไม่มีชื่อของอีซักทั้งตัวจริงและตัวสำรองซึ่งนิวคาสเซิลชี้แจงว่าเป็นการบริหารสภาพร่างกายเพราะว่าเพิ่งหายบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อโคนขาหนีบและไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติสวีเดนในช่วงซัมเมอร์แต่สื่ออังกฤษเนี่ย บี บี ซี The Athletic Sky Sport บอกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเพราะในช่วงเวลาเดียวกันมันมีรายงานว่าลิเวอร์พูลเพิ่งถูกปฏิเสธข้อเสนอจำนวนมากสำหรับอีซักไปแล้วส่วนนักข่าว The Athletic ที่เป็นสายนิวคาสเซิลอย่างคุณคริสวอลบอกว่าอีซักซ้อมได้แล้วแต่เอ็ดดี้ฮาวเลือกจะไม่ใส่ชื่อเพราะไม่อยากสร้างแรงกดดันหรือโยนขาเข้าสู่เกมบรรยากาศท่ามกลางกระแสข่าวว่าย้ายทีมซึ่งเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยทิ้งท้ายเอาไว้ในการสัมภาษณ์ว่าเขาคิดว่าอีซักจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปซึ่งหลายคนบอกว่าแกมาสัมอย่างเงี้ยคือแกขยี้ทำไมแกดูไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่าทีนี้ฝั่งโกเองเนี่ยเขาบอกว่าการหลุดจากทีมในวันแข่งอาจจะเป็นการจัดการเชิงจิตวิทยาเพื่อบอกตลาดแล้วก็แฟนบอลว่านิวคาสเซิลจะดูแลผู้เล่นตัวหลักของเขาอย่างจริงจังและไม่ต้องการเสียสมาธิในช่วงตลาดซื้อขายหรือบางกระแสมีถึงขนาดที่ว่าอีซักไม่พอใจที่นิวคาสเซิลปิดประตูใส่ลิเวอร์พูลค่ะเพราะว่าตัวเลขมันก็มาสูงแล้วเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ก็เหมือนที่ยุ้ยบอกไปในคลิปที่แล้วว่ามันเหมือนเป็นการวัดใจนิวคาสเซิลและวัดใจอีซักอยู่ไกลๆเหมือนกันเรื่องอีซักพักเอาไว้และต้องบอกงี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่นำเสนอคือยุ้ยไปดูรายชื่อมันไม่ได้มีแค่อีซักค่ะโจลิงตันก็ไม่ได้ลงเหมือนกันเนื่องจากว่าก็ต้องรักษาเรื่องของความฟิตพึ่งหายเจ็บกลับมา ก็มองมุมไหนก็แล้วแต่แต่เราก็มีหน้าที่ในการนำเสนอให้ครบทุกด้านที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อการประกอบการพิจารณาของคนดูค่ะไปต่อเอกิติเก้เอกิติเก้เขาบอกมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว อาร์ เอ็ม ซี ฟุตแมกาโตเลกิฟส์ยืนยันตรงกันลิเวอร์พูลสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอกิติเก้ได้แล้วสัญญาหกปีเหลือแต่การตกลงกับแฟรงก์เฟิร์ตเนาะจากข่าวก่อนหน้าจากสื่อฝั่งเยอรมันที่บอกว่า สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ใช่นะคะเลยยูก็คิดด้วยซ้ำไปว่าถ้า สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แพงเกินไปสรุปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะประมาณนี้แต่ที่น่าคิดคือเอกิติเก้ไม่ใช่หน้าเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเคยถูกขยับไปเล่นกึ่งปีกซ้ายในบางจังหวะในช่วงที่อยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วถ้าอีซักมาในบทบาทหน้าเป้าหลักจริงสมมุติไว้ก่อนเอกิติเก้เล่นซ้ายได้ไหมลูก ซึ่งมันไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าไหร่ไงถูกไหมคะแล้วบางคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันอาจจะกลายเป็นแบบการเผื่อเอาไว้ไหมถ้าสโมสรขายดาวินได้อย่างจริงจังแต่อย่างที่บอกกันไปเอกิติเก้อายุเพิ่งยี่สิบสองปีคือเขาเลือกเพราะความเชื่อมโยงในเกมความ functional ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่าอีซักแต่ถ้าความคมก็ต้องให้อีซักเนาะเคยทำสรุปเอาไว้แล้วโรดิโก้ กลับมามีข่าวกับลิเวอร์พูลจริงๆต้องบอกว่าพอย้อนไปดูไปอะค่ะมันไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลสนใจโรดริโก้นะคะมันเคยมีข่าวมาช่วงปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วรอบหนึ่งว่าลิเวอร์พูลสนใจโรดริโก้อันนี้รายงานทางฝั่งสเปนมาก่อนว่าเขาเริ่มไม่มั่นใจในบทบาทของตัวเองที่เรอัลมาดริดด้วยการมาของคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เอนริกมันทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นทางซ้ายแบบที่ตัวเองต้องการคือนะวันนี้ถูกจับไปเล่นฝั่งขวาค่อนข้างเยอะแล้วมันมีข่าวว่าเขาอยากจะกลับไปเล่นฝั่งซ้ายแต่จะกลับไปชีวิตมันก็เกาหัวจุดยืนฉันมันจะอยู่ตรงไหนนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะของเจ้าตัวกลับมามีกระแสเนาะโดยสื่ออังกฤษแล้วก็บราซิลค่ะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าได้เงินจากการขายนักเตะบางรายดอกจันตรงนี้ไว้นะคะสโมสรอาจจะขยับดีลนี้ได้แต่ทีนี้เรื่องความเป็นไปได้ทางการเงินหน่อยละกันค่าตัวโรดริโก้ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ค่ะอย่าลืมว่าเราใช้เงินจ่ายคนก่อนหน้าไปเยอะมากแล้วโอเคมันเพียงพอในการจ่ายแต่รอบต่อไปก็คงต้องระวังและค่าเหนื่อยปัจจุบันของโรดริโก้กับเรอัลมาดริดเนี่ยเท่าที่ไปตรวจสอบมาคือประมาณสัก สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าจะมาเล่นปีกซ้ายในระบบของอาร์เนอร์ก็ต้องแย่งตำแหน่งสมมุติดิอาสเออถ้าไม่ขายถูกไหมแล้วก็โคดี้กักโปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้คนก็ถามกันเยอะเป็นไปได้ไหมอันนี้ยังไม่นับ เก อี นะยังไม่นับ เก อี เอาตรงนี้ก่อนอีซักเอกิติเก้โรดริโก้ผิด พี เอส อาร์ ไหมคำตอบคือเอาจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเรามี headroom ในการใช้จ่ายประมาณสักสองร้อยล้านปอนด์ถึงแม้จะซื้อเวียตฟิมปงเคอร์เคชมาแล้วเนาะถ้าซื้อเอกิติเก้ตีเป็นแปดสิบโรดริโก้ตีแปดสิบห้าเราทำสัญญาระยะยาวห้าปีด้วยกันอีซักตีไปหนึ่งร้อยยี่สิบสมมุติถ้าตีมาเนี่ยปิ่มน้ำสุดๆคือมันต้องทำให้ไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนเดียวและต้องปล่อยนักเตะบางส่วนและอาจจะมีส่งผลต่อ พี เอส อาร์ ในอีกสองปีข้างหน้าถ้าสมมุตินะลิเวอร์พูลไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าไม่ได้มีการขายนักเตะมันจะกลายเป็นการขาดทุนสะสมและจะไปปวดหัวในรอบต่อไปซึ่งลิเวอร์พูลไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะเออไม่มีโอกาสไหมสมมตินี่มัดรวม เก อี ไปอีกคนนึงมันไม่ได้อยู่แล้วค่ะอันนี้พูดแบบอย่างอย่างจริงจังทุกคนเลยนะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมันเป็นดีลที่ต้องจับตาดูขาออกด้วยนั่นก็คือหลุยส์ดิอาซและดาร์วินนูนเยสลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครมาก่อนอยู่แล้วต้องให้แน่ใจว่าขาออกจะเกิดขึ้นตอนนี้หลังบ้านน่าจะไม่ได้นอนมากกว่าคนตามข่าวอย่างเราคือหลังบ้านคงไม่ได้นอนเพราะต้องดีลและดูความเป็นไปได้ในหลายๆทางเลยค่ะตอนนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มสถานการณ์ในความปลอดภัยที่ดูไม่มีข่าวเลยนะโคดี้กักโปเคียซ่าดูมีความปลอดภัยนี่เพิ่มกักโปมาอีกคนหนึ่งนะเพราะกักโปดูไม่มีข่าวเลยจริงๆอ่ะคือก่อนหน้ามันดูเหมือนจะมีข่าวใช่ไหมแต่มันก็ดูบางๆลงไปแล้วก็เออสถานการณ์ลุยส์ดิอาซกับบาร์เซโลนาปิดประตูได้เลยนะคะเพราะว่ามันดูมีความเป็นไปได้ที่จะไปลงที่มาคัสแรดฟอร์ดเพราะว่าในเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยเออเขายอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะและบาร์ซ่าจะเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้ทั้งหมดแต่ว่าพ่วง option เรื่องของการซื้อขาดไหมตรงนี้ยังไม่แน่ใจแต่เขาตีมาในสื่อสเปนบอกว่าประมาณสัก สามสิบถึงสา สิบห้า ล้านปอนด์ถ้าในกรณีว่าจะซื้อจริงๆนะคะ ก็ก็ฝันที่เขาอยากจะไปอยู่เนาะก็ดูแล้วน่าสนใจหลายคนก็เลยแซวกันว่า เออ ไปอยู่กับน้องบ่าวรามินยามาลนี่ออกมา น่าสนุกนี่ งงมาก คือหลายคนก็แซวกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากทั้งหมดนี้นะคะ มีเงินแต่ก็ต้องจัดสรรค่ะ มีเงินแต่ก็ต้องจัดการ ซึ่งนั่นคือลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ไม่ใช่เอาลิเวอร์พูลหรือว่าลิเวอร์พูลแปดแปดแปด นะคะ ก็คืบหน้าและนำมาฝากกันประมาณนี้ ส่วนโรดริโก้มันไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะได้ใครเป็นขาออกเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญ ใครออกออกหนึ่งหรือออกสอง มันมีผลต่อการขยับตัวทั้งหมด แล้วก็ก็ต้องจับตาดูกันอยู่ดีค่ะ